สุรเสน พยัคฆ์ร้ายนัมเบอร์วัน ตอนที่สิบห้า บทประพันธ์ของท่านอาจารย์อภิชาติ กมุทชาติ และทันทีที่ร่างของหมอช้างร่วงลงไป เขาต้องร้องโหยหวนออกมาอย่างเจ็บปวด ตัวต่อโพรงนับร้อยนับพันตัวก็บินเหือเข้ารุมต่อยคุณหมอร่างเล็กนั่นทันที ร่างทั้งร่างที่ล่วนลงไปในหลุมที่สูงมิดหัว ตอนนี้ถูกปกคลุมด้วยสีดำพรึดของตัวต่อโพรง จนมืดดำไปทั้งร่าง ต่อหัวเสือฝูงนั้นไต่กันยุบยับจนแทบมองไม่เห็นเป็นร่างคน เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดในตอนแรกของหมอเงียบเสียงลง ขณะนี้ได้ยินแค่เสียงปีกบินของตัวต่อหัวเสือและเสียงแทะเนื้อแทะกระดูกเสียงดังกรอดกรอด ช่วงเวลาไม่แค่กี่นาที ร่างของหมอช้างก็มองเห็นกระดูกศีรษะขาวเวอร์ พวกเราไปกันเถอะทีซอน ปล่อยหมอช้างเขาไว้ที่นี่ เราช่วยเขาไม่ได้ เขาได้รับกรรมที่เขาทำไปแล้ว เทิดกล่าวกับจีซอนและทุกคนด้วยใบหน้าเรียบเฉยไร้ความรู้สึกใดๆจีซอน และซนเยกิน หันไปมองร่างของหมอช้างเพื่อนร่วมชาติเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เดินตามเทิดและทุกคนไป เทิด นำทางพาทุกคนไปถึงปลายสุดของช่องเขา และข้างล่างนั้นเป็นโตรกลึกมีกำแพงหินโบราณเก่าๆนับพันปี สร้างขวางทางที่เชื่อมระหว่างช่องเขาอยู่ มองจากด้านบนที่เทิดและทุกคนยืนอยู่ กำแพงมีขนาดสูงใหญ่มาก และถูกก่อด้วยหินก้อนใหญ่สีแดงเรียงรายกันเป็นค่ายกลเขาวงกต มองดูคล้ายเป็นรูปนกตัวใหญ่ที่กำลังกางปีกบิน วัด ความกว้างของเขาวงกตรูปนกนั้น แต่ละด้าน กว้างยาวไม่ต่ำกว่าด้านละสามกิโลเมตร ค่ายกลนกฟีนิกซ์ คาริน่าอุทานออกมา ค่ายกลผู้สือเหนียว นกอมตะซนเยกินและอูจีซอนอุทานออกมาพร้อมๆกัน ค่ายกล นกสดายุ กำกาดำพูดมาบ้าง เทิดหันไปมองกำแล้วถามมาเบาๆไอ้กำมึงรู้จักค่ายกลของเขาด้วยเหรอวะ <laughs> รู้จักสิ มันคือลักษณะของการตั้งค่ายรบของคนโบราณ บ้านเราก็มีเหรอวะกำมีสิมึงดูนี่ กำกาดำ ถลกแขนเสื้อขึ้นให้เทิดดูรอยสักที่ต้นแขนของเขา มันคือรอยสักอักขระลงเลขยันต์เป็นรูปหงทอง หงทองหรือว่าไอ้กำ หงเตี่ยมสิไอ้เทิดนี่มันนกสดายุเว้ย นกอะไรวะ กูดูไม่ออก มึงก็เสือกตัวดำชิบหายไหนมึงสักไม่เสร็จนี่หว่านี่ เออกูสักไม่เสร็จก็กูเจ็บกูกลัวเข็มนี่ นักมวยอย่างมึงนี่เหรอวะกลัวเข็มเออ ไอ้หากำเอ้ย มึงไม่น่าเป็นนักมวยเลย เทิด ดูรอยสักบนอักขระของกำแล้วมองดูค่ายกลกำแพงหินเบื้องหน้าเปรียบเทียบกัน ปรากฏว่ามันเหมือนกันเป๊ะแต่เสียดาย ที่นกสดายุของกำกาดำสักไม่เสร็จ สักเสร็จแค่เพียงครึ่งเดียว แล้วอีกครึ่งทางละวะไอ้กำ อันนั้นมึงต้องหาทางเดาเองละวะ เทิดจ้องมองและจดจำตัวเลขอักขระบนต้นแขนของกำ เขาเลี้ยวมองไปยังค่ายกลโบราณด้านล่างของหุบเขา อันเป็นทางนำไปสู่ที่ราบทางออกทางด้านด้วยตาที่นิ่งสนิท นกอินทรีสีแดงเพลิงตัวใหญ่เท่าเป็ดเทศกำลังกางปีกร่อนหาเหยื่ออยู่ไปมา บินอยู่เหนือซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างโบราณนั้น ประดุจว่ามันกำลังจะท้าทายให้ร้อยโทหนุ่มจากเมืองไทยกระโดดลงไปบินร่อนแข่งกับมันฉะนั้น นกอินทรีสีแดงที่กางปีกเล่นลมอยู่เหนือหุบเขานั้น ตีบินวงโค้งและหุบปีกดำดิ่งลงมาจากเบื้องล่างอย่างเป็นนักดิ่งพระสุธา ทันทีที่โฉบถึงพื้น กรงเล็บอันแหลมคมก็ฉวยเอาหลังงูเห่าสีดำตัวใหญ่ที่กำลังแผ่พังพานติดกรงเล็บขึ้นมา มันโบกปีกอันแข็งแรงสองสามครั้ง ก็พาตัวเองโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าสีครามอีกครั้ง มันพาเหยื่อบินมาใกล้ใกล้ชายหนุ่ม มันจะเย้ยว่าภารกิจของข้าเสร็จของข้าแล้ว แล้วเองล่ะเสร็จหรือยัง เทิด หันมามองจ่ากอริลลาและคณะเดินทางของเขาพร้อมกับพูดว่าจ่า ผมขอปรึกษาหน่อย จ่าผิวดำร่างยักษ์เดินมาหาเทิด จูงมือกันมาหลบคุยข้างบังหินเพียงครู่เดียวเขาก็กลับมา ทุกคนรออยู่ที่นี่ทำเพิงที่พักและหุงหาอาหาร เทิดกับคาริน่าสองคนจะลงมาสำรวจเส้นทาง คนที่เหลือเพียงแค่รอให้สองคนนั้นกลับมา จากกอริลลาออกคำสั่ง ได้เลยจ่า ฉันเป็นคนของที่นี่ ฉันย่อมเข้าใจภูมิประเทศเทิดพวกเราไปกัน คาริน่าสะพายเป้หลังและหิ้วปืนยาวโมซินประจำตัวของหล่อนเดินทางนำไป ส่วนเทิดคาดแค่เข็มขัดปืนพกกับมีด แล้วคว้าเอาหมวกผ้าใบปีกกว้างที่สนเยกินยื่นให้สวมที่ศีรษะ เขาสวมกอดเธอเบาๆรอผมอยู่นี่นะเยกินแล้วผมจะกลับมา สนเยกินพยักหน้าสายตาของเธอห่วงใยมาก แล้วฉันละเทิดนี่คุณจะไม่กอดฉันหน่อยเหรอจีซอนเดินสายสะโพกอาดอาดเข้ามาสวมกอดเทิดก่อนกอดซิจีซอนผมรักคุณนะว่าแล้วเขาก็หอมแก้มเธอเบาๆ จะอ้วกว่าไอ้หาเทิดกลัวแล้วทำไมหมอนั่นมันอยากจะฆ่ามึงนัก กำกาดำพูดยิ้มๆเออเออกูไปรักไอ้กำลายหงลายหานะมึงวะเสือกสารไม่เสร็จมันลำบากกูอีกแล้ว เทิดหันไปอำลาเพื่อนแล้วเดินตามหลังคาริน่าลงไปตามทางลาดที่ลงมาสู่หุบเขาเบื้องล่าง เส้นทางที่ทั้งสองคนเดินลงมาเป็นไม้ป่าผสม มีทั้งไม้สนเนื้ออ่อน และไม้โอ๊กโบราณต้นใหญ่อายุนับพันปีขึ้นไปตามสองข้างทางเดิน ในที่สุด ทั้งสองคนก็เดินมาถึงเสาหลักหินคู่สองหลัก ที่สลักด้วยข้อความเหมือนกันทั้งสองเสาว่า ว่านลี่ มันคือประตูทางเข้าของค่ายกลหมื่นลี้ เพียงแค่ก้าวแรกที่เธอรัมพูราและคาริน่า ก้าวเข้ามาในกำแพงแห่งประตูกลนี้บรรยากาศและความรู้สึกก็เปลี่ยนไป มันคือช่องทางเดินที่ถูกกั้นด้วยกำแพงหินสูงแหงนคอตั้งบ่า ข้างในมีทางเดินแยกมากมาย ถ้าใครที่เข้ามาในนี้แล้วมันยากที่จะหลุดออกไปได้ ต่อให้ปีนขึ้นไปถึงยอดกำแพงหินด้านบน ยกเว้นเสียจากจะมีปีกบินข้ามไปเหมือนนก เทิดหยุดนิ่งหันมามองคาริน่า คาเรน คุณว่าไงบ้างกลัวไหม ฉันไม่กลัวหรอกตราบใดที่ฉันมีคุณเทิด คาริน่ายิ้มให้เทิด เทิดถ้าเป็นคุณไม่กลัวเหมือนคนอื่น ฉันเห็นคุณวิ่งก็หาความตายทุกครั้งแต่คุณก็ไม่เคยตาย กลัวสิคาเรน ผมก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง ย่อมมีความกลัวเหมือนเหมือนกันพอกันทุกคนนั่นแหละ หรือบางทีอาจจะมีมากกว่าเสียด้วยซ้ำไป แต่คำพูดกับการกระทำของคุณมันไม่เหมือนกันเลยนะเทิดนะ ปากคุณบอกว่ากลัวแต่การกระทำกับสายตาของคุณมันไม่ได้บอกแบบนั้นเลยดิ ก็ชีวิตมันถูกกำหนดไปแล้วนะคาเรน อาจจะเป็นจากพระเจ้าหรือตัวผมเอง คนเราเมื่อถึงที่ตาย ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกก็ตายได้นะ คาริน่าหัวเราะกิ๊ สายตาดูแช่มชื่นมาทันที อะไรนะเทิด ไม้จิ้มฟันนี่นะ ใช่ คาเรน มันเป็นสุภาษิตไทยของที่บ้านผมเอง ยังไม่ถึงที่ตายก็ไม่วายชีวาวาด ใครพิฆาตเข่นฆ่าไม่อาสัน คนจะถึงที่ตายวายชีวัน ไม้จิ้มฟันจิ้มเหงือกยังเสือกตาย เทิดพูดหน้าตายบ้าแล้วเทิดสุภาษิตบ้าบออะไรของคุณกัน คราวนี้คาริน่าหัวเราะเสียงดังเหมือนเดิม เอาละ ผมรอดทุกครั้งนี่เพราะสุภาษิตไทยบทนี้แหละ เทิดแอบสังเกตดูสีหน้าและแววตาของเธอดูมีความสุข ไม่ได้เหมือนคนหนักใจเลยพอก้าวเท้าเข้ามาในค่ายกลว่านลี่นี้แล้วจะออกไปได้หรือไม่ คาเรน คุณจับมือผมเอาไว้แล้วหลับตาลง ผมจะพาคุณข้ามด่านไปเอง เทิดยื่นมือให้คาริน่าจับเอาไว้ เธอเอื้อมมือมาจับเอาไว้แน่นแล้วหลับตาพริ้ม เทิดแอบดูใบหน้าสวยสีชมพูอย่างชาวยุโรปของคาเรน จมูกโด่งขนตางอนรับกับใบหน้าทรงเรียวรูปไข่ ลมป่าที่พัดพิวมากับกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ป่าบางชนิด ทำให้ผมทองของคาเรนปลิวสยายไปกับสายลม เทิดหลับตาลง ในสมองของเขาตอนนี้ จำความจำของรูปนกก้อนหินหนึ่งก้อนคือหนึ่งก้าวเดิน ตัวเลขอักขระที่เขาเห็นที่รอยสักของกำกาดำ มันคือจำนวนก้าวที่เขาจะต้องก้าวเดิน แต่ความคิดของเธอตอนนี้คือนกหัสดินตัวใหญ่ที่กำลังกางปีกบิน หนึ่งเก้า สองเก้า สองร้อยเก้า เลี้ยวขวา เก้าร้อยเก้า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เก้าเลี้ยวซ้าย หนึ่งพันห้าร้อยเก้า ตอนนี้เขาพาคาริน่าเข้ามาสู่จุดศูนย์กลางของค่ายกลหมื่นลี้แล้ว เขาลืมตาขึ้นเพราะว่าคาริน่าจ้องมองอยู่ก่อนแล้วด้วยความแปลกใจ เทิดที่คุณทำได้อย่างไร เรามาถึงตรงกลางแล้วโน่นไง ไปด้านโน้นคือประตูทางออกคาริน่า ชี้มือไปยังยอดเสาหินใหญ่ที่มองเห็นอยู่ไกลลิบ บนยอดหินนั้นมองเห็นตัวอักษรจีนคำว่าว่านที่แปลว่าหมื่นอย่างชัดเจน ค่ายกลทางด้านนี้ก้อนหินเริ่มผุพังแล้ว คาเรนที่คุณไม่ได้หลับตาไม่ ถ้าหลับตาแล้วจะจำทางกลับได้อย่างไร เทิดหัวเราะกลับได้สิ พามายังพามาได้นี่ คาริน่า ชี้เทิดดูดอกบุกดอกใหญ่ที่ออกดอกอยู่กลางทางเดิน นั่นดอกไม้อะไรนะเทิดดอกใหญ่เท่าตู้เสื้อผ้านะ ไปดูสิ มันคือดอกไม้ชนิดหนึ่งส่งกลิ่นน่าเวียนหัวมาก บ้านผมเรียกว่าดอกบุก แต่มันไม่ใหญ่เท่าตัวนี้หรอก ดอกนี้มันส่งกลิ่นน่าเวียนหัวจังเทิด กลิ่นมันเอียนๆเหม็นๆบอกบอกไม่ถูก คาริน่าเอามือปิดจมูก เทิดก็เพิ่งสังเกตว่าบุกยักษ์ดอกนี้แทนจะมีกลิ่นเหม็นมันกลับส่งกลิ่นหอมและเป็นกลิ่นหอมเอียนๆแบบหลอนประสาทด้วย เสียงนกอินทรีแดงตัวเดิม มันบินว่อนอยู่เบื้องบน ส่งเสียงเรียกความสนใจจากเทิด มันส่งเสียงในลำคอและคาบเอากิ่งเถาวัลย์แห้งมาด้วย มันบินวนอยู่ชั่วครู่แล้วปล่อยสิ่งมันคาบลงมาที่พื้นดิน ยอดเถาวัลย์แห้งนั้นปลิวลงมาที่เทิดและคาริน่าพอดี เทิดหยิบขึ้นมาดูแล้ววางลงเขาไม่ได้สนใจอะไร คงคิดว่ามันคือสัตว์ที่ถูกปล่อยอิสระในธรรมชาติ คงทำอะไรบางอย่างตามสัญชาตญาณของมัน นกสีแดงตัวนั้นบินวนอยู่เพียงชั่วครู่ก็บินไปจับที่ต้นไม้ใหญ่อายุนับพันปีที่งอกอยู่ตรงกลางสวนหินโบราณแห่งนี้ เทิด หันไปดูมัน แต่ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นต้นโอ๊กใหญ่ตอนนั้นเริ่มงอกจมูกและปากออกมา เขาสะกิดคาริน่าคาเรนคุณเห็นเหมือนผมไหมเห็น หรือว่าผมตาฝาด เทิดหยิกแขนตัวเอง ไม่ฝาดฉันก็เห็น ต้นโอ๊กใหญ่ตอนนั้นมันมีหน้า มันก็ยิ้มให้เรา และก่อนที่เธอจะพูดอะไรออกมาเขารู้สึกว่าท้องฟ้าด้านบนเริ่มมืดมิด มีสายหมอกสีขาวม้วนเป็นเกลียวอยู่บนท้องฟ้ากลายเป็นเมฆก้อนใหญ่เหนือจุดที่ทั้งสองคนอยู่ท้องฟ้าเริ่มแรบแปรปาบ เทิดต้องขยี้ตา เมื่อได้ยินเสียงเสือใหญ่คำรามโอ้ เสือลายพาดกลอนขนาดแปดศอกกำลังเดินอ้อมมาจากด้านหลังดอกบุกใหญ่สีน้ำตาลดอกเท่ารถกระบะดอกนั้น ลายสีเหลืองสลับดำของมัน มองเห็นได้อย่างชัดเจน มันคำรามเพราะมันแยกเขี้ยวขาวเห็นฟันซี่หน้ายาวขนาดสี่นิ้วคู่นั้นโผล่มาจากปากที่อ้ากว้าง ทันใดนั้นเอง คาริน่าก็ร้องอุ้ยออกมาเธอสวมกอดเทิดแน่น เทิดหันไปดู เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองมังกรตัวขนาดเท่าเสาไฟฟ้ากำลังเลื้อยคลานออกมาจากทางด้านหลังบุกดอกนั้น รูปร่างหน้าตาของมันเหมือนมังกรในโอ่งมังกรไม่มีผิดเพี้ยน ทั้งเขาทั้งนิ้วทั้งเล็บเทิดเอามือหยิกแขนอีกครั้งเขาไม่ได้ฝันไป มังกร เทิดอุทานออกมา ดอกบุกยักษ์สีน้ำตาลเข้มอมดำขนาดใหญ่เกือบจะเท่ารถกระบะ สูงราวสองเมตรครึ่งดอกนั้นส่งกลิ่นหอมเอียนเอียนชวนปวดหัวบานอยู่ตรงหน้า มันค่อยๆคลี่กลีบบานออกมาอย่างช้าๆส่งกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณด้านซ้ายมือของดอกบุกยักษ์ ร่างที่ค่อยๆโผล่มาจากด้านหลังของบุกยักษ์นั้นเงียบเชียบคือหัวอันใหญ่โตขนาดเท่าเกือบกระบุง ของเสือรายพาดกรตัวใหญ่ มันคลามโฮ แล้วทำเสียงคำรนคึดคึดคัดคัดอยู่ในลำคอ ค่อยๆย่างสามขุมเดินย่องมาทีละก้าวอ้อมหลังต้นบุกยักษ์มาอย่างช้าๆมันอ้าปากกว้างทำหน้าข่มขู่เสยะเขี้ยวขาว ท่อนหางสีเหลืองสลับดำของเสือโคร่งรายพาดกร โบกสะบัดไปมาอย่างช้าๆมันย่อตัวลงช้าๆพร้อมที่จะตะครุบเหยื่อ ด้านขวามือของต้นบุกยักษ์มังกรจีนสีเขียวเหลือบทองตัวใหญ่ขนาดเท่าเสาไฟฟ้ากำลังเลื้อยคืบคลานเข้ามาหาเทิดพร้อมๆกับเสือตัวนั้น หัวอันใหญ่โตประกอบไปด้วยขนอันรุงรังของมัน ดูเหมือนมังกรที่เชิดโชว์ในวันตรุษจีนไม่มีผิด เทิด ขยี้ตาไปมาอย่างไม่น่าเชื่อ ในสายตาของตัวเองส่วนคาริน่าเธอกระโดดเข้ากอดตัวเทิด หลับตาปีด้วยความหวาดกลัวขยะแขยงเจ้าสัตว์ลูกครึ่งงูครึ่งสิงโตแต่ว่ามีเขาเหมือนกวางตัวนี้ เสียงนกอินทรีแสดงส่งเสียงเรียกร้องความสนใจให้เทิดอีกครั้ง มันยังคงจับอยู่บนกิ่งต้นโอ๊กใหญ่ ที่ลำต้นหน้าตาแปลกประหลาดคล้ายคนแก่จมูกยาวต้นนั้น เทิดเริ่มจะเอะใจ ในโลกนี้มันมีมังกรจริงๆด้วยหรือ เขาก้มลงหยิบกิ่งทวันแห้งๆกิ่งที่เจ้านกสีแดงคาบหล่นนักขยี้แล้วลองดมอยู่ กลิ่นของกิ่งทวันแห้งหอมเหมือนกับกลิ่นเปปเปอร์มินต์เทิดลองเด็ดเข้าปากและเคี้ยวดู ทว่าสายตายังคงจับจ้องไปที่เสือและมังกรคู่นั้น ทันทีที่เทิดเคี้ยวยอดเถาวัลย์นั้น เทิดรู้สึกว่าเหมือนสติสัมปชัญญะของร้อยโทหนุ่มจะกลับมา จากสภาพกึ่งฝันกึ่งจริงเมื่อสักครู่ท้องฟ้าที่มืดมัวเพราะกลุ่มก้อนเมฆประหลาดนั้นค่อยๆจางหายไปมังกรยักษ์ตัวใหญ่ค่อยๆเลือนลางลง อันที่จริง มันเป็นเพียงแค่งูเขียวปากแหนบตัวเล็กตัวหนึ่ง ที่กำลังเลื้อยพาดอยู่บนกาบของดอกบุกยักษ์ แต่ภาพอันแจ่มชัดของเสือโคร่งตัวใหญ่นั้นไม่ได้เลือนหายไปที่แท้มันคือเสือโคร่งจริงๆ ไม่ได้เกิดจากประสาทหลอนหรือจิตสร้างขึ้นมาเองแต่อย่างใด เสือใหญ่ตัวนั้น ย่อตัวหมอบลงต่ำและโผนกระโจนเข้าใส่เทิดและคาริน่าโดยทันที เทิดผลักคาริน่าเต็มแรงเธอกลิ้งคลุกกระเด็นออกไปร่างของคาริน่ากระเด็นออกจากอ้อมกอดของเทิด ไปที่ทิศทางตรงข้ามโดยทันทีเทิดหมุนตัวกลิ้งหลบตามยุทธวิธีในขณะเดียวกันก็ชักปืนออกจากซองเสือใหญ่ตอนนั้นกระโจนตะครุบเหยื่อพลาดเป้าไปอย่างหวุดหวิด เสียงมันหล่นพื้นดังตุ๊บ ลงบริเวณตำแหน่งที่เทิดกับคาริน่าอยู่เมื่อสักครู่นี้ ทันใดนั้น มันแว้งตัวมาทางเทิดหมายจะตะครุบซ้ำแต่ เสียงปืนพก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งในมือของเทิดดังขึ้นเสียก่อน เสียงปืนนัดนั้นดังก้องสะท้านมาทั้งหุบเขา คมกระสุนพุ่งเจาะเข้าสะบักซ้ายทะลวงทะลุปอดทะลวงคว้านเอาซี่โครงซี่สุดท้ายของด้านขวาของร่างของเสือกระตุกเฮือกเฮือก แต่ด้วยความเป็นเสือของมัน มันย่อตัวกระโดดเผ่นโผนกลางอากาศกะจะตะครุบเทิดอีกสักครั้ง นัดที่สองของเทิด ดังขึ้นในบัดดล คมกระสุนจุดสี่ห้า เอ พี ซี ปะทะเข้ากลางหน้าผากของเสือโคร่งมันยิงกับเป้าบิน ลูกปืนร้อนหมุนคว้างควงเอาปากกระบอกปืนด้วยความเร็วแปดร้อยฟุตต่อวินาที พุ่งเจาะทำลายสมองทะลุออกท้ายถอย พยัคฆ์ร้ายที่พ่วงปีกและดุร้ายตัวนั้น เหมือนหุ่นยนต์ที่โดนปิดสวิตช์การทำงานกลางอากาศ ร่างไร้วิญญาณมันพุ่งชนกับปะทะลำตัวของเทิดจนล้มคว่ำขมำหงายไปด้วยกันทั้งคู่ ทันทีที่เสียงปืนนัดแรกจากทางด้านล่างของหุบเขาดังขึ้น เสียงนั้นได้ยินขึ้นไปถึงทางด้านบน เสียงปืนซนเยกินกับจีซอนอุทานมาพร้อมกัน สีหน้าคนทั้งคู่ทั้งดีใจทั้งตกใจและแปลกประหลาดใจล้อคนกัน เสียงปืนดังก้องขึ้นมาอีกเป็นนัดที่สอง ทั้งสองสาวต่างจูงมือกันวิ่งไปยังขอบทางลงของเนินเขา จ้องมองไปยังตำแหน่งซากปรักหักพังของกำแพงด้านเก่า อันเป็นค่ายกลหมื่นลี้ที่เทิดกับคาริน่าเดินลงไปสำรวจเส้นทางเมื่อสักสองชั่วโมงที่แล้ว เสียงปืนดังขึ้นสองนัด จากคาริน่าพูดขึ้น เทิดคงต้องยิงอะไรสักอย่างนะ กำกระดามพูดขึ้นมาบ้าง หรือว่าเขาจะยิงหาเสบียงซนยากินออกความเห็นแต่กำกระดามส่ายหน้าไม่เห็นด้วย ถ้ายิงหาเสบียงฝีมืออย่างเทพไม่น่ายิงทั้งสองนัดนัดเดียวก็อยู่กำกระดามออกความเห็น หรือว่า พวกเกาหลีเหนือจะตามมาทันพวกเราได้ยิงปะทะกันเทิดข้างล่างจีซอนออกความเห็นบ้างกำกาดำส่ายหน้าอีก ไม่ใช่แน่นอน ถ้าปะทะกันจริงๆเสียงปืนต้องดังอย่างกับประทัดแตกนี่มันเสียงจากปืนของเธอเพียงกระบอกเดียว ขอให้เธอปลอดภัย จีซอนหน้าเสียเธอทำมือรูปไม้กางเขนเอามือแตะหน้าผากท้องและไหล่ขวาไหล่ซ้ายเพื่อขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวก็จะมืดแล้วถ้าเทิดยังอยู่และปลอดภัยเขาจะก่อกองไฟเราสามารถมองเห็นตำแหน่งของเทิดได้จากแสงไฟไม่ต้องกังวลหรอกนะ เทิดเขาคือสุรเสนนัมเบอร์วัน เขาคือเบอร์หนึ่งของเราเขาจะไม่เป็นอะไร จากคอเรล่าให้กำลังใจกับทุกคน ด้านเทิดกับคาริน่า เมื่อเสียงปืนนัดแรกดังขึ้นเหมือนจะทำให้คาริน่าได้สติ เขารู้สึกว่าถูกพาค่าเด่นไปและได้ยินเสียงปืนขึ้นสองนัดในเวลาไล่เลี่ยกัน หูของคาริน่ารู้สึกอื้อ นกป่าที่เกาะกันอยู่ตามกิ่งไม้รอบตัวพากันบินพึบพับด้วยความตกใจ เสียงปืนนั้นขับไล่นกอินทรีสีแดงตัวใหญ่ให้บินหนีไปด้วย คาริน่าหันมองรอบตัวก็พบว่าเธอกำลังนอนหงายโดยมีเสือโคร่งขนาดใหญ่นอนทับบนตัวเขาอยู่ครึ่งตัว เสือตัวนั้นนอนนิ่งไม่ไหวติ่ง มีเพียงหางที่สั่นระลิก เทิดขยับตัวดันซากเสือที่ทับร่างออกไปเขาเก็บปืนเข้าซองยืนขึ้นและปัดฝุ่นออกตามตัว เทิด ลำโพรา เดินมาพยุงคาริน่าให้ลุกขึ้นยืนเธอมีอาการส่วนเซและตกใจเล็กน้อย ไทเกอร์ไทเกอร์เสือเสือมันมาจากไหนกันเทิดคาริน่าถามด้วยความตกใจอ้าว คาเรน คุณไม่เห็นมันหรอกเหรอ มันเกือบจะตะปบคุณเข้าแล้วนะ ไม่เลยเทิดเทิดที่ฉันเห็นน่ะเป็นหมีสีน้ำตาลตัวใหญ่ เทิดทำหน้าแปลกใจ แล้วคุณเห็นอะไรอีกเทิดถาม คาริน่าขยี้ตาแล้วทำหน้างุนงงไฮด้าไฮด้าสามหัวตัวมันใหญ่มากใหญ่เท่าต้นปาล์ม มันเริ่มมาจากตรงนั้นคาริน่าชี้ไปยังต้นบุก เทิดหัวเราะแล้วกิ่งไม้ยาวๆไปเขี่ยที่กาบดอกสีเขียวๆของต้นบุกยักษ์นี่ใช่ไหมคาเรน เจ้าไฮด้าของคุณ เทิดเอาปลายไม้เขี่ยเอางูเขียวปากแหนบตัวหนึ่งขึ้นมา คาริน่าเห็นแล้วก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ไม่ไม่ใช่นะเทิดมันตัวไฮด้าจริงๆตัวใหญ่ขนาดนี้ คาริน่าเอาแขนเอาสองข้างมาจรดกันทำเป็นวงกลมใหญ่ๆให้เทิดดู คุณมีอาการประสาทหลอนคาเรน เป็นเพราะฤทธิ์ร้อนประสาทของเจ้าดอกบุกยักษ์นี้ เทิดหันไปทางดอกไม้ยักษ์ประหลาดนั้นพร้อมกับชักมีดออกมาเดินไปฟันฉับที่ก้านดอกของมัน ไม่กี่ทีทั้งดอกทั้งเกสรก็หลุดร่วงลงพื้น กองเป็นยวง เทิดแหงนหน้าขึ้นมองบนท้องฟ้าพร้อมยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดู คาเรนที่สักพักจะมืดแล้ว ผมว่าเราหาที่พักไปไกลๆจากบุกตัวนี้ดีกว่า เทิดและคาริน่าเดินมาสักพักก็พบกับโพรงหินธรรมชาติพอจะจัดเป็นที่พักได้ชั่วคราว คาเรน คุณรอผมอยู่ที่นี่นะ ผมจะออกไปหาฟืนและจะหาอาหารมาเลี้ยงคุณด้วย คาเรนทำตาโตอาหารจริงสิฉันหิวแล้ว ว่าแต่ในค่ายกลโบราณแบบนี้จะเอาอาหารมาจากไหนเอาน่าคาเรน ผมไปขุดหัวเผือกหัวมันให้คุณกินแน่ อย่างไรผมต้องเลี้ยงสาวสักทีต้องเลี้ยงด้วยสเต็ก